บ้านนาบ้านเฮาครับ อันนี้เป็นการ เผาถ่านนะครับ เป็นการ เผาถ่านไร้ควันนะครับ แล้วก็เอาน้ำส้มควันไม้นำนะครับ เพราะว่า เฮาเมืองที่เขาขาย ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน Facebook ใน TikTok Lazada ทั้งหลายแหล่นะครับ มันก็ ราคาแพง เฮาก็เฮ็ดเอง มันก็สิบ่งามดอกครับ แต่ว่ามันก็ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เฮาก็โอเคนะครับ เราจะเห็นว่า อันนี้เราก็ต้องเฮ็ดกล่องสองกล่องเนาะครับ เราเฮ็ดกล่องเดียวพอแล้วเราก็ใส่ สามทางจากดูโฮมนะครับ อันละห้าสิบเอ็ดบาท เอามาต่อกับใจที่มันพอดีกันอันยี่สิบเก้าบาท แล้วก็เอามาต่อกับก๊อกนะครับก๊อกน้ำประปาเฮานี่แหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหล็กเนาะ แล้วเราก็ เวลาเราเฮาให้มันไหลนะครับ เฮาก็เปิดให้มันพอดีนะครับ เพราะว่า คันเราเปิดแห้งเกินไปควันมันสิออกมานะครับ เพราะว่าเราต้อง เราต้องการให้ควันมัน คือมันเป็นแก๊สนะครับ ให้ควันมันไหลเข้าไป เผานะครับ เป็นห้องเชื้อเพลิงนะครับ ให้มันไหลไปอยู่ห้องเชื้อเพลิงนะครับ จากนั้น เราก็สิเปิดอัตราการไหลของน้ำส้มควันไม้ ให้มันพอดีนะครับ การเราเปิดสุดให้น้ำส้มควันไม้มันไหลแห้งควันมันก็สิออกมานะครับ แต่ว่าการเราเปิดค่อยไปนะครับ มอง เก็บน้ำมันหน่อยนะครับ น้ำมันก็สิไป มันสิไหลไปแทนแก๊สนะครับ ฉะนั้นเราอัตราการไหลเราก็ เบิ่งเอานะครับ เปิดให้มันพอดีนะครับ อันนี้เราต้องใส่ท่อเหล็กนะครับ เพราะ ความร้อนมันสูงนะครับสิเห็นว่าอันนี้เราจะมีน้ำสายน้ำเข้านะครับ ด้านล่างแล้วก็เข้าออกด้านบนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ เชื้อเพลิงเฮ็ดให้มันใหญ่ๆแน่นะครับ แล้วก็ ใส่ ฟืนท่อนใหญ่ๆนะครับ สองท่อนก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่า คันเฮาดังธรรมดามันบ่ได้เด้ครับ ความร้อนมันบ่ได้นะครับเราต้องใส่ตัวนี้ครับ โอเวอร์นะครับ ให้ความร้อนมัน นะครับ ซื้อมาก็อันละเท่าใด เจ็ดสิบกว่าบาทรวมส่งก็ประมาณบ่เกินร้อยเศร้านะครับ แล้วก็มาต่อจะเห็นว่าไฟมันสิแห้งนะครับเราต้องไฟมันแห้งตลอดเวลานะครับ อันนี้ถามว่าถังนี้แพงในหยังครับเราก็เลือก ถังน้ำมันที่มันแพงที่สุดแล้วนะครับ มันบานหนาที่สุดแพงที่สุดเราไปซื้ออยู่ร้านมันถามว่าเขาราคาเท่าใด ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ ฉะนั้น ถังก็ห้าร้อยแปดสิบบาท ท่อใส่กลางสี่คูณสี่นะครับเหล็กสี่คูณสี่ของเรา แต่เผอิญเราเอามาเฮ็ดน้ำส้มควันไม้มันก็เลยกลายเป็นสองท่อนนะครับสองท่อนนี่ก็ตีไป ห้าร้อยบาท เลขกลมๆก็พันหกแล้วนะครับ อ่าพันหกแล้ว ท่อสามทางห้าสิบเอ็ดบาทอันก็ตีไปอีกร้อยหนึ่งไปครับ ตอนนั้นสามสิบบาทเป็นแปดสิบก็เบียกกอกอีกตีไปร้อยหนึ่งไปพันหกเป็นพันเจ็ดนะครับ พันเจ็ดตัวนี้ก็พันแปด นะครับ ห่อลูซิ่งลูซิ่งสองเม็ดนะครับ ก็ร้อยสี่สิบบาทพันแปดพันเก้า ราคาพันเก้าตีไปสองพันไปนะครับเพราะว่า <laughs> เฮาเฮ็ดเองเนาะครับเฮาเฮ็ดเองเฮาก็บ่คิดค่าสร้างแล้วนะครับ ฉะนั้น เอ่อ ถังนี่เฮาเบ็ดเสร็จ เออมันเหลือท่อเหล็กอีกนะครับท่อเหล็กหนึ่งนิ้วอีกนะครับ อ่ะ ตีให้ไปสองพันสามไปครับ ก็ ถามว่าแพงบ่ผมว่ามันก็แพงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ในที่เขาเฮ็ดงามๆเนาะครับบางงานผมก็เห็นว่าเอาน้ำส้มควันไม้นำมันก็ เออเจ็ดพันห้าเขาว่าโอ้ เจ็ดพันห้ากันเทียบกับเฮากับสองพันสามนะครับเฮาก็ สองพันสามนี่ละเนาะครับเฮาเฮ็ดเฮาก็ใส่ได้คือกันนะครับมันนี่ อันนี้ใส่บ่เวอร์ปอไฟเด้ครับเพราะว่าจังมันสิแห้งแล้วก็ใส่ฟืนท่อนใหญ่เพราะว่า คันเฮาสิไปซื้อน้ำมันมันก็ โอ้น้ำมันเครื่องเก่าบ่ มันก็บ่สู้ฟืนเฮาดอกเนาะครับเพราะว่าฟืนเฮามีอยู่แล้วเฮาก็ยอมอันใดที่เฮาสิบ่ไปอบถ่านเนาะครับ อันนี้เฮา เฮ็ดนะครับ เจาะรูอันเดียวนะครับเจาะรูแต่ข้างบนเนี่ยเฮาเจาะรูอันเดียว อันนี้เฮาบ่เจาะรูเฮาแล่น ไต่ถังเลยนะครับแล่นไต่ถังเลย น้ำส้มควันไม้ได้หลายเด้ครับอันนี้ ไม้แห้งครับ อันนี้ขนาดไม้แห้งนะเฮาเฮ็ดไม้แห้ง นะครับ เฮาบ่ผ่าเลย ท่อนใหญ่ครับ ไม้แห้งท่อนใหญ่ก็เลยใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ซีเรียสหรอกครับเพราะว่าเฮา บ่ได้เฮ็ดอยู่ในเมืองเฮาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเฮาเองนะครับอ่าเฮ็ดอยู่ทุ่งนานะครับ ถามว่ามันควันบ่ผมว่ามันก็บ่ควันเด้ครับบ่คือเฮาเผาป่าอ้อยป่ามันดอกเนาะครับ คันเพิ่นสิมาห้ามมันก็โพดแล้วแหละผมว่าเนาะครับ <laughs> เพราะว่าอาชีพเผาถ่านเผา เตาหนึ่งนี่ก็ได้กระสอบครึ่ง บ่เกินสองกระสอบนะครับก็ตีไป เตาละสองร้อยบาทไปนะครับ <laughs> เตาละสองร้อยบาทคุ้มบ่ครับ แต่ว่าน้ำส้มควันไม้นี่หลายเด้ครับแต่ว่า ว่าสิเอาไว้ไปเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เนาะครับ ไล่แมลงว่าติ เออ หมู่ว่าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเอาเด้อครับ ที่แบ่งปันอยู่เด้ครับอันนี้ <laughs> น้ำส้มควันไม้แท้ครับบ่เจือจางครับ บีบออกมาจากไม้สดๆนะครับ ไหลโจกๆเลยครับนี่ เพราะว่า มันอุปกรณ์เฮาเองนะครับอันนี้มันผมเผาไม้ที่มันแห้งนะครับต่อไปว่าสิเอาไม้หมาดนะครับเนี่ย ไม้หมาดอันเนี้ยเฮา เนื่องจากเฮาสร้างบ้านหลังน้อยเฮามี ไอ้เลื่อยวงเดือนนะครับซื้อใบเลื่อยมานะครับใส่ กับไอ้อย่างไฟเบอร์บ่ครับเป็นเลื่อยวงเดือนเท่ากับ ตัดเอาโลดนะครับเนี่ย รอบใหม่ผมสิ เผาไม้หมาดเมืองนะครับเขามีตั้งแต่ไม้หน่อยไปหอดไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่อาจจะใช้เวลาโดนในการคายแก๊สแต่ว่า เฮาบ่ซีเรียสนะครับเฮา เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนะครับก็มี เพิ่นก็สั่งอยู่เด้เนาะครับทานเพิ่นก็สั่ง ถุงกระสอบปุ๋ยบ้านเฮานี่แหละนะครับเพิ่นก็สั่งธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพิ่นเอาไปใส่ ถ่านพวกนี้มันก็กล้าแล้วนะครับมันบ่แม่นถ่าน ที่เฮาเผาเตาดินเนาะครับเตาดินบางเทื่อมันก็ไหม้หมดแน่ไหม้บ่หมดแน่นะครับแล้วมันก็ เอ่อ อันนี้มันเป็น บ่แม่นเผาถ่านนะครับมันเป็นอบถ่านนะครับ มาเล่นมาเมืองในหัวในมันนะครับ เพราะว่า ความสุขก็หาได้ซ้ำนี่แหละนะครับสิเอาซ้ำใด คันเผาถ่านเสร็จมันรวยก็บ่รวยแล้วนะครับ ลงทุนก็สิได้ อันนั้นขึ้นที่ให้ไปซื้อ ถังละ เจ็ดพันห้าร้อย ซื้อถ่าน เจ็ดพันห้าร้อย ใส่หมดปีสิหมดบ่เนาะครับ <laughs> แต่ก็ยังว่าล่ะครับ คนมันมักนะครับคนมันมักเฮ็ดมาตลอดขี้หายอยู่เด้นะครับแต่ว่า ถังแรกก็ต้องธรรมดานะครับ ถังที่สองก็สิได้มันงามขึ้นนะครับ เฮา บ่ใช้ฉนวนกันความร้อนเด้ครับเฮา อัดแกบลงไปเลยเฮาใส่แกบนะครับ อัดแกบดิบลงไปเดี๋ยวมันก็ไหม้เป็นแกบดำเบียงเฮาก็อัดมันลงไปนะครับฉนวนกันความร้อน ใส่แค่แกบบ้านเฮานี่ละเนาะครับ บ่ต้องส่งบ่ต้องใส่เซรามิกไฟบงไฟเบอร์ดอกนะครับเพราะว่าแต่ซ้ำนี่มันก็ยัง สองพันสามร้อย แล้วนะครับ เผาถ่านจะได้ที่ได้ สองพันสามร้อย นะครับ สิบสอบ พันห้าร้อย นะครับ สิบห้าสอบ เผาถ่านต้องสิบห้าสอบสิบห้าสอบกับไปกัน เตาละ เตาละสอบครึ่งนะครับ พุ่นน่ะ <laughs> เผาสิบกว่าเถื่อพุ่นสร้างมันเนาะครับน้ำส้มควันไม้ เฮา ไม้ก็ไปตัดเอาที่เพิ่นบ่เอานะครับป่าใดบางทีเพิ่นบ่เอาเพิ่นต้องการ ไม้ยูคาไว้เพิ่นก็บอกว่าพวกไม้ขี้เหล็กไม้กระถินตัดเอาเลยมาตัดให้เนี่ยมันหกเพิ่นว่านะครับเฮาก็ไปตัดเอามาแล้วก็มาเผานะครับเผาใส่บ่หมดเฮาก็แบ่งปันขายให้ ชาวบ้านรอบข้างนี่แหละนะครับ ส่วนน้ำส้มควันไม้นี่ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเกษตรเนาะครับบ่ฮู้จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะครับแต่ว่าเฮาอยากได้เฮาก็เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า การเว้าถึงน้ำส้มควันไม้เมืองในเพจได้หยังมันก็มีราคานะครับ แต่เราเผามาบ่มีคนซื้อมันก็กลายเป็นบ่มีราคานะครับว่าจั่งใดได้ <laughs> บ่มีราคาแต่ว่าแทนที่เราสิเผาถิ้มเราก็เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ อ่า น้ำส้มควันไม้เบิ่งว่า แต่ละไม้นะครับเราสิเฮ็ดแยกกันนะครับ ว่าแต่ละไม้ว่ามันเป็นไม้กฐินณรงค์น้ำส้มควันไม้สิเป็นจั่งใดไม้สะเดาน้ำส้มควันไม้สิเป็นจั่งใดแล้วก็ไม้หยังนะไม้ไม้ขี้เหล็กนะครับที่เราเผามันก็สิมีไม้เท่านี้นะครับ มันสิเป็นจั่งใดเผาเตาหนึ่งขนาดไม้แห้งนี่น้ำส้มควันไม้โอ้บ่ต่ำกว่าสี่ห้าลิตรเนาะครับมันสิน้อยบ่เนาะครับบ่ต่ำกว่าสี่ห้าลิตรนะฉะนั้นแทนที่เราสิให้มันเสียถิ่มไปซื่อๆเราก็เอาน้ำส้มควันไม้นี่ล่ะนะครับอันนี้เอาเผายามเว้นนะครับแดดมื้อนี้อากาศบ่ดีอากาศเอ้ยอากาศดีนะครับบ่มีแดดแต่ว่ามันก็ร้อนคือเก่านะครับ <laughs> เฮ็ดได้ได้ล่ะนะครับ <laughs> เออข้อสำคัญของการเผานี่ผมว่าคันเราเห็นเป็นน้ำส้มควันไม้นี่ข้อดีของมันก็คือเวลามันคายน้ำส้มควันไม้เสร็จแล้วมันก็ต่อไปมันก็สิคายแก๊สเราก็สิรู้ว่ามันคายแก๊สนะครับคันเวลามันคายแก๊สแล้วเราอย่าฟ้าวถอยไฟออกเด้อครับเพราะว่าคันมันเซาคายแก๊สแล้วนี่ใช้เวลาอีกโดนนะครับก่อนมันสิคายแก๊สออกมาอีกนะครับฉะนั้นเราใส่ไฟอัดไฟเข้าไปเรื่อยๆนี่แล้ว <laughs> ผมอัดไฟมันเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับมันก็เป็นความสุขของเราเนาะครับสิว่าจั่งใดได้ล่ะความสุขมันก็มีเท่านี้แหละเนาะครับเฮ็ดเองทดลองเองนะครับคิดว่าต่อไปมันน่าจะเฮ็ดงามกว่านี้นะครับเอาเฮ็ดแค่สองถังก็บ่มีบ่มีไม้บ่มีฟืนให้เผาแล้วครับบ่มีไม้บ่มีฟืนให้เผาแล้วแนะนำเกษตรกรอยู่เดะครับแนะนำเพื่อนฝูงว่าคันผู้ใดสิเผาก็เผาแบบถังแบบนี้ดีกว่ามันบ่คือพวกผมไปเห็นเขาเผาดินเนาะครับเพิ่นก็ปั้นดินเพิ่นก็ปั้นใหญ่ถามว่ามันเผาได้หลายบ่ได้หลายเพิ่นก็เผาได้เป็นสิบกว่ากระสอบพู้นแหละแต่ว่ามันควันเนาะครับเพิ่นเผาเป็นกว่าเพิ่นสิปิดเตาเนาะครับกว่าสิปิดควันน่ะเผาเป็นอาทิตย์เนาะครับเจ็ดแปดมื้อโอ้มันก็ควันคักโพดมันควันสีขาวอันนี้มันบ่มีควันเนี่ยครับเพราะมันซื้อก็ซื้อเตาไร้ควันเพราะว่าควันแก๊สมันเที่ยวมาเราให้มันไหลลงมาห้องเชื้อเพลิงเนาะครับเอามาเผาไหม้ฉะนั้นมันก็มลพิษมันก็น้อยกว่ากันเนาะครับทีนี้คันเราบ่ซื้อน้ำมันเขาเราก็บ่ได้ลงทุนเนาะครับเราก็เอาฟืนอันนี้ล่ะนะครับมาใส่จักท่อนใหญ่ๆจักสองท่อนนี่ก็ได้แล้วเนาะครับมันก็คายแก๊สแล้ว ทุกอย่างก็คือประสบการณ์นะครับ เรียนรู้ประสบการณ์นะครับ เห็นเอาเมืองตาม YouTube เมืองตามเขาเนาะครับ ถามว่าอยากซื้อของเขาบ่มันงามก็อยากซื้ออยู่เนาะครับ แต่ว่า <laughs> ไปเมืองราคาโอ้ สี่พันห้า พันห้า เอ่อ เจ็ดพันห้าเนาะ โอ้ยมันก็แพงโพดเนาะครับ อืม เฮาเฮ็ดได้เฮาก็ลองเฮ็ดตามเพิ่นนี่แหละเนาะครับ เพิ่นเป็นครูเฮาเนาะครับ เฮาก็เฮ็ดเฮาก็เรียนรู้ไปนะครับ อืม เนี่ย สุดท้ายเฮาก็ได้ออกมาขี้หายแบบนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดถังที่สองอยู่เนาะครับ ถังที่สองเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดให้งามกว่านี้เนาะครับ <laughs> เพราะว่าถังแรกเฮาก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าประสบผลสำเร็จเด้ครับ คันเว้าถึงน้ำส้มควันไม้ก็ไหล โจกโจกโลดนี่เนาะครับ อืม เมืองมันก็ตาหักเนาะครับน้ำส้มควันไม้ ไหลโจกโจกของมันอยู่นะครับ ได้บ่ต่ำกว่าสี่ห้าลิตรแล้วครับ เตานี่นะครับ ขนาดไม้แห้งเด้ครับนี่ ขนาดไม้แห้งเขาพยายามยัดให้มันแน่นๆนะครับ มีแต่ ไม้แห้งอันนี้ ซ้ำขาเลยเนาะ <laughs> เขาบอกว่าอยากให้มันคายแก๊สเร็วพากูดีสิไปพาเนาะครับห่วย <laughs> ไอ้พามันก็เมื่อยตัวเนาะครับแต่มาบอกสิบอกว่าให้เอาขวัญมา เอาพาเครื่องอีกว่าแต่เนาะเฮ็ดเป็นสี่ท่อนห้าท่อนบัวแล้วครับ ผมก็ใส่มันเต็มที่แล้วเนาะครับ มือสิเปิดให้เมืองเนาะครับมันคายแก๊สแล้วมือสิเปิดให้เมืองมันเป็นจังไดโอ้บ่ต้องเปิดก็ทุกคนก็เห็นใน อินเทอร์เน็ตเบิดบ่ยากดอกเนาะครับ เพราะว่า อันนี้มันบ่ได้ มันบ่ได้เผาฟืนเนาะครับ มันเป็นการอบฟืนนะครับ ไฟบ่ได้เข้าไปในเตาเลยนะครับ อืม อันนี้มีแต่แก๊สออกมาเผาอบมันเนาะครับ เอาละครับ วันนี้มาเว้าสู่กันฟังนะครับ กัน ผู้ใดมีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะคำแนะนำดีๆก็ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับ อยากเอาไปปรับใส่นะครับ เพราะว่า เราเรียนรู้จากปราชญ์นะครับ ปราชญ์ YouTube นะครับเราก็ ผู้ใดมีช่องมีหยังก็ เอามาลงไว้นะครับเราก็สิตามไปเบิ่งไปกด เมนต์กดคอมเมนต์ให้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นครูของเรานะครับ ส่วนเราก็เฮ็ดตามเขานะครับ ประสบผลสำเร็จก็ ดีใจนะครับบ่ประสบผลสำเร็จเราก็หาว่ามันเป็นอิหยังนะครับเราก็แก้ไขไปสุดท้ายเราก็สิเฮ็ดได้คือเพิ่นนั่นล่ะนะครับ เพราะว่าเราสากกระจอกนะครับเฮ็ดเอาเองนะครับ บ่ต้องการความสวยงามนะครับ ให้มันใช้ประโยชน์ได้ก็พอ เออคันผู้ใดเบิ่งฮอดตอนจบก็ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ให้เบิ่งนะครับ หลังจาก เอาน้ำส้มควันไม้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการคายแก๊สนะครับ จะเห็นว่า ไฟลุกแรงครับ เรา ลด ลดพัดลมลงนะครับ แต่ว่าไฟก็ลุกแห้งๆนะครับ นี่คือมันคายแก๊สนะครับ เอ่อ ด้านบนของเฮาครับ <laughs> เอา เอ่อ เอาทรายปิดแก๊สไว้ก็บ่อยู่ครับ เอ่อ เพราะมัน คายแก๊สหลายนะครับ เอาละ แต่มันคายแก๊สนะครับ เฮาก็เอาละนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ทุ่งนานะครับ บ่ต้อง มันบ่แม่นเฮ็ดอยู่ในเมือง ความสวยงามก็บ่ต้องนะครับ ต้องการถ่าน ต้องการน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ให้มึงมันคายแก๊ส นะครับ อันนี้เพราะว่าเมืองน้ำส้มควันไม้ครับ ตอนแรกว่าสิได้ สี่ห้าลิตรครับ <laughs> ผู้ใดว่าครับ <laughs> ได้เป็นสิบครับ ขนาดไม้แห้งครับได้เป็นสิบ โอ้ โหดแล้วเนาะครับ เฮาก็ พอมันหมดน้ำส้มควันไม้แล้วเนาะครับ เฮาก็ ปล่อยน้ำเนาะครับ น้ำเซาให้น้ำรอเย็นนะครับ เพื่อ ให้ เอ่อ ท่อน้ำแก๊สมันร้อนนะครับ ให้มัน ยางเหนียวมันบ่ตกค้างเนาะครับ จัดไปเลยครับผม อ่า อย่ารอที่นี่ บอกแล้ว ลุกวอที่เนี่ย สวัสดีครับผม
เอาครับ เอาให้มันจบสิ้นกระบวนความนะครับ หลังจากที่เราเผาแล้วนะครับ มันคายแก๊สเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยทิ้งไว้ค้างคืนให้มันเย็นนะครับ ตอนเช้ามาก็มาเปิดเบิ่ง เบิ่งครับผลลัพธ์ที่ได้ อันนี้คือถ่านเรานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ สวยงามครับ เพราะมัน ไม้ใหญ่เนาะครับ